โอหปีนี้ดูจากไลน์อัพแล้วอลังการมากๆเลยนะครับผมเรียกได้ว่าอยากจะไปทุกวันเลยนะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการโดรนด้วยเรื่องของการจัดโปรดักชันอลังการผมว่าปีนี้โมโนกับพัทยาจัดเต็มแน่นอนนะครับอ่าฮี่กอปขึ้นทุกปีเลยเนาะขึ้นทุกปีครับ<ะ>ลองฉีดยาแฟนหน่อยครับว่าความสนุกความสนุกเนี่ยผมว่าเป็นอยู่ที่ผู้ชมด้วยเพราะบรรยากาศตอนนั้นเนี่ยมันคือมันริมหาดอากาศดีมากนะครับและยิ่งเป็นปลายปีอย่างเงี้ยคืออากาศเย็นด้วยแล้วก็ถ่ายรูปสวยนะครับแล้วรวมถึงพัทยาเป็นเมืองที่คคกััอยู่แล้้วเพราะฉนน บรรยากาศมันไม่ใช่แค่การเข้าไปชมคอนเสิร์ตอย่างเดียวมันคือการมีส่วนร่วมกับทั้งเมืองเลยที่เฉลิมฉลองกันนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงปีนี้รู้สึกจะมีตลาดน้าดาราด้วยนะครับผมก็น่าจะมีของอร่อยๆแล้วก็พบปะกับดาราขวัญใจของท่านทุกท่านด้วยในฐานะศิลปินเห็นแฟนมาเป็นแสนๆคนริมหาด ทุกปีเนี่ยผมเห็นคือมันเป็นวันคืออันบนเรามุมมองบนเวทีนะคือคนยาวสุดหาดพระยาเนี่ยสุดลูกหงล,ลูกตามมันเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆแล้วก็ผมรู้สึกว่านานๆนนทีเราจะได้เห็นชาวพระยาหรือว่าชาวต่างชาติทุกคนรวมรวมใจกันมา รวมใจกันมาเฉลิมฉลองกันนะครับเพราะ<ม>ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นบรรยากาศที่พิเศษสุดๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยปลอดภัยด้วยนะครับที่นี่คือปลอดภัยมากแล้วก็ปิดถนนกันปลอดภัยมากๆแล้วก็อยากจ้วชวนครอบครัวมาเฉล <ะ S 2> <ฉะ S 1> ิมฉลองกันเพราะปลายปีมันเป็นเรื่องของการเฉลิมฉลองกับครอบครัวเราอยูอย่แล้วพี่ก๊อฟเองก็จัดโชว์เดือดทุกปีปีนี้ <ผม S 2> ยังไรมันจะพิเศษขนาดไหนปีนี้แน่นอนครับกุหลาบมาแน่ๆนะครับเพราะว่าปีนี้มีเดี๋ยวจะมีอะไรพิเศษพิเศษแน่นอนอาจจะโปรยกุหลาบกันไม่แน่ใจเดี๋ยวว่ากันนะครับผมครับแปลว่าโชว์ัจดเต็ม <c oughs> จัดเต็มเลยจัดเต็มแน่นอนจัดเต็มนนเมื่อพัทธยาเขาดาวแน่นอนครับแต่ก็คือว่ามีศิลปินอยู่เยอะมากที่ตูนเออร์บัติซันแลมโอ้มาหมดเลยล็อกทีป๊อปนะครับรู้สึกจะมีเวทีพิเศษที่เกาะล้านนี่ผมได้ยินมีหญิงลีด้วยนะครับ<ช>ผม<ช>โอ้โหมากันทุกแนวดนตรีเพราะฉะนั้นเนี่ยชอบแนวไหนไม่มีพลาดแน่นอนมากันได้ทุกเพศทุกวัยครับอยากจะบอกอะไรเป็นแฟนๆไหมครับตลอดปีเลยที่เขาเรียกว่า ดูแบบเชียร์ให้กำลังใจก็ <g ül> จริงๆปีนี้มันก็คงจะเป็นปีที่ยากลำบากสำหรับพวกเราหลายๆคนแต่ผมเชื่อว่าออขอให้ปีหน้าดีขึ้น <g ül> นะครับอันนี้ก็ให้กำลังใจตัวเองด้วยนะครับผมว่ามันเออศร,รษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างค่อนข้างหนักจริงๆก็ใช้ช่วงเวลาที่เขาดาวน์นี่แหละครับผมก็เยียวยาหัวใจตัวเองกันก็มาปลดปล่อยมากระตุ้นการท่องเที่ยวกันกเยอะๆนะครับพอพอเศร,รษฐกิจการท่องเที่ยวดีผมว่าเงินเงินทองก็จะไหลเข้าประเทศอยู่ดีครับ ใช้เวทมนต์ปีใหม่ป็นแฟนสันนิษฐาน,ค,น,น,ค,น,นค,ครับขงยปีครับครับผมก็ปลายปีแล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่ชมอยู่นะครับมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพมาก่อนสุขภาพแข็งแรงทั้งครอบครัวนะครับทั้งครอบครัวเลยอะไรที่อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ปีเก่าแต่ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่เราสุขภาพใจและสุขภาพกายแข็งแรงมากๆครับ